ครับ แต่ผมเป็นพ่อครับ ไม่สามารถที่ทำให้เขาเรียนได้ ยังยัดเยียดให้เขาไปทำงานอีก ผมร้องไห้ตั้งแต่ขึ้นรถจนถึงชัยภูมิครับท่าน แล้วผมก็เลยกลับมามานั่งคิดว่า ถ้ามันมีช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ลูกกลับมาเรียนได้ กูจะทำมัน ทำเพื่อเอาลูกกลับมาเรียนครับ และผมเชื่อว่าทุกท่านอยู่ในห้องนี้ ใครมีลูกมั้งครับ ขอมือหน่อย ใครพร้อมที่จะทำเพื่อครอบครัวเพื่อลูกครับ ขอสองมือเลย เอาจริงหรือเปล่า ถ้าเอาจริงครับลุยกับมันครับท่านสำเร็จได้แน่นอนครับขอเสียงปรบมือดังๆได้เลยครับ ผมกลับมาครับ ผมมาดูธุรกิจนี้อีกครั้งหนึ่งภรรยาผมทำไปแล้วปีหนึ่งทะเลาะกับภรรยาอยู่เป็นปี เพราะไม่อยากให้เธอทำมันทำมาหลายบริษัทแล้วมันเจ๊งหมด บางบริษัทก็กำลังจะได้เงินบริษัทก็ปิดหนี บางบริษัทก็ไม่ได้เงิน บางบริษัทก็ upline เอาเปรียบ บางบริษัทก็ upline เอาไปแล้วมันก็ไม่ได้คนอย่างเงี้ยแหละครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันประเดประดังมาแล้วผมมองธุรกิจประเภทนี้เป็นลบหมด แต่กลับมาวันนั้นครับ ผมมาถามกับภรรยา ผมมาคุยกับเธอก็ยังไม่เข้าใจหรอก จนผมจะต้องท้าหย่ากับเธอ เพราะผมไม่อยากให้เธอทำผมบอกว่าวันนี้ถ้าไปดูธุรกิจบ้าบอคอแตกของเธออีกพรุ่งนี้ไปหย่ากัน ผมบอกอย่างนี้ครับ แต่มันมีคำพูด